เอ่อคราวนี้เมื่อเราดูสภาพเศรษฐกิจนะครับดูจากภายนอกโดยเฉพาะปัจจัยภายนอกทางด้านของสหภาพยุโรปเอ่ยหรือแม้กระทั่งของสหรัฐอเมริกาที่กำลังฟื้นตัว
อืม
ญี่ปุ่นก็ยังผีเข้าผีออก
อืม
เรายังไม่รู้ว่าจะออกหัวหรือก้อยว่าเศรษฐกิจจะไปได้ดีหรือว่าจะตกกลับมาใหม่
อืม
ในขณะที่ประเทศไทยโดยเฉพาะกลุ่มในกลุ่มเอเชียเนี่ยครับก็มีอัตราการเจริญเติบโตที่ดี
อืม
ซึ่งรวมเท่าที่ผ่านมาก็รวมทั้งไทยด้วยแม้ว่าจะไม่ค่อยดีแต่ว่าโดยเฉลี่ยก็ค่อนข้างดี
อืมอืม อืม
อาจารย์มองว่าหุ้นกลุ่มไหนฮะที่หลังจากที่เราอาจจะมีการรวม เอ อี ซี ใน สองสาม ปีนี้แล้วเนี่ยฮะจะขึ้นกลับมามีบทบาทมากขึ้นนะครับ
อืม คือผมยังคิดว่าเรายังอยู่ในแนวโน้มใหญ่อยู่นะครับแนวโน้มใหญ่ที่ว่ามีการเปลี่ยนแปลงโครงสร้าง นะครับของเรื่องของเศรษฐกิจไทยนะครับที่ เริ่มมาเน้นที่การบริโภคของประชาชนนะการลงทุนในประเทศอะไรต่างๆเนี่ย มันมันแนวโน้มมาทางด้านนี้เพราะฉะนั้นกลุ่มตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่ปลอดภัยที่สุดนะครับเมื่อเทียบกับกลุ่มอื่นๆ เพราะดูแล้วเนี่ยเศรษฐกิจโลกก็ไม่แน่นอนจริงๆมันก็ไม่แน่นอนมาตลอดเพราะว่าโลกมันกว้างใหญ่มากใช่ไหมอาจจะเกิดเหตุการณ์อะไรต่างๆได้
ครับ
แล้วก็ ทางด้านอื่นเองก็ ก็ไม่แน่ไม่ไม่แน่นอนนะครับแต่การบริโภคการใช้จ่ายในประเทศเนี่ย ดูเหมือนกับว่า
ยังมีพลัง
ค่อยๆเพิ่มขึ้นมีพลังเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็
ฮะ
การลงทุนเองเนี่ย ถ้าหลังจากผ่านไปได้นะฮะไอ้โครงการกระตุ้นเศรษฐกิจ สองล้านล้านใช่ไหมเรื่องน้ำเรื่องอะไรผ่านไปได้ ผมว่าปีหน้า ก็น่าจะเริ่มมีการใช้เงินนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นเมื่อใช้เงินแล้วเนี่ยมันไม่ได้ใช้แค่ปีเดียวนะสองล้านล้านหลกสองล้านล้านนี่บอกว่าไปตั้งสี่สามสี่ปีสี่ห้าปีใช่ไหม โครงการน้ำเองก็ไม่ใช่ปีเดียวก็ต้องสองสามปี
ครับ
เพราะฉะนั้นสรุปแล้วก็คือว่าหลังจากนี้ไปเนี่ยพอข้ามปีนี้ไปถ้าทุกอย่างเป็นไปตามคาดเนี่ย มันก็จะเริ่มมีการลงทุนที่ค่อนข้างจะมาแรง
ครับ
อีกหลายปีต่อไป
ครับ
นะในขณะเดียวกันเนี่ยการบริโภคในประเทศเองเนี่ยผมว่าโมเมนตัม มันยังมานะโมเมนตัมมาคือว่า
ครับ
คนมีกำลังซื้อมากขึ้นในประเทศแล้วก็ใช้จ่ายมากขึ้น
ครับ ครับ
ต่อเนื่องไปอีกหลายปีนะเพราะนั้นส่วนตรงสองส่วนเนี่ยมันมันชัดเจนนะว่าว่าไม่ลงหรอกลงก็
ครับ
อาจจะชะลอบ้างแต่ว่า ก็ยังไงก็ต้องไปนะแต่การส่งออกอะไรต่างๆพวกนี้อาจจะเริ่ม
ครับ
เริ่มชะลอตัวลงเริ่มอะไรต่างๆการใช้จ่ายภาครัฐบาลทั่วๆไป ก็อาจจะ ไม่ไม่ไม่เติบโตแล้ว
ครับ
นะไม่ไม่หมายว่าหลังจากไอ้ตรงนี้ออกไปก็ก็จบนะ เพราะฉะนั้นก็ดูว่า เรื่องการบริโภคในประเทศจริงๆรัฐบาลใช้จ่ายมันก็ใช้จ่ายในประเทศเป็นส่วนใหญ่
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็นจุดที่ ที่น่าจะลงทุนระยะยาวได้นะครับ
ครับ
อิงต่อการบริโภคในประเทศเป็นหลัก
ครับครับ